สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะไปทำขนมปังไข่แฮมมายองเนสนะครับ เป็นขนมปังที่อร่อยแล้วก็สารอาหารเยอะมากนะครับ ก่อนจะไปทำนะครับฝากคลาสออนไลน์ของผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากเรียนทำขนมปังแบบเบสิกก็สามารถดูได้ในรายละเอียดของคลิปได้เลยนะครับ อ่ามาดูส่วนผสมนะครับ ในโถผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปังเนาะที่เหลือจะมีน้ำตาล ยีสต์ เนย นมผง เกลือนะครับ ของเหลวจะมีน้ำแล้วก็วิปปิ้งครีมนะครับ step แรกนะครับ ใส่ของแห้งรวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งแล้วก็น้ำตาล นมผงนะครับ ใส่รวมกัน จริงๆเราสามารถใส่รวมกันไว้ในโถก็ได้นะครับ แต่เนี่ยผมเวลาทำก็จะแยกให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมใส่อะไรลงไปบ้าง นะ จากนั้นนะครับก็เปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว กระจายตัวนะครับ เราก็ตามด้วยของเหลวนะครับ ซึ่งมีน้ำแล้วก็วิปปิ้งครีมนะครับ นวดจนส่วนผสมนะครับ รวมตัวกันหรือว่าเริ่มจับตัวกันประมาณนี้ก็ใส่ยีสต์ได้เลยครับ นวดต่อไปสักพักนะครับ เราก็ใส่เกลือครับ ผมจะหลีกเลี่ยงการโดนกันโดยตรงของยีสต์แล้วก็เกลือนะครับ นวดไปพอโดมีความยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดู มีความยืดหยุ่นหมายความว่าเราสามารถจับขึงฟิล์มนะครับออกได้ แต่ว่าฟิล์มเนี่ยจะไม่ได้บาง นะ แต่ว่าโครงสร้างเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เนยจืดนิ่มลงไปนะครับ นวดต่อจนได้ฟิล์มเลย จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวแป้งโดเนี่ยเริ่มไต่ตะขอขึ้นมาแล้ว นะครับ ลองเช็คฟิล์มดูนะครับ เอามือแตะน้ำ นะครับ แล้วก็จับขึงฟิล์มออก อ่าได้แบบนี้ผมโอเคละ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะครับ ก็ตักแป้งโดนะครับ ใส่ไว้ในภาชนะเนาะ ก็รวบให้เขามีผิวเรียบก่อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลม ได้ประมาณนี้นะครับ ก็พักไว้นะครับ คุมหน้าพักไว้ เราจะพักโดไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ ให้เขาขึ้นฟู ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำ ระหว่างนี้นะครับ ตอนที่รอโดเนาะก็มาทำตัวไข่มายองเนสนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็จะมีไข่กับมายองเนส นะ อันนี้ผมใช้ไข่ต้มนะครับ เบอร์สองเนาะ ประมาณ สองถึงสาม ฟอง จากนั้นก็ใส่มายองเนสลงไป นะครับ มายองเนสที่ใช้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ คิว พี แบบไม่หวาน แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับ อยากให้เขามีรสชาติเข้มข้นหน่อยนะครับ ก็ใช้แบบมีรสหวานจะดีกว่า นะ ระหว่างเนี้ยจริงๆเราสามารถปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเนาะ แต่เนี้ยผมทำแบบเพียวๆเลย นะ ไข่มายองเนสครับ คลุกเคล้าเสร็จนะครับ เราก็จะพักไว้รอแป้งโดนะครับ จะใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อ่า นี้โดเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คแป้งโดแล้วก็ตัดแบ่งแป้งโดกัน อ่าได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งแป้งโดออกเป็น หก ชิ้นนะครับ ตกชิ้นละประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กรัม นะ ก็แบ่งเท่าๆกันนะครับ อ่าใครจะชั่งหรือว่าไม่ชั่งก็ได้นะครับ ก็ลองกะกะเอา นะ จากนั้นนะครับพอตัดจนครบนะ เดี๋ยวเราก็จะ ปั้นเป็นก้อนกลมหรือว่า pre-shape นั่นเองนะครับ ขั้นตอนการ pre-shape เนี่ยผมจะแค่ปั้นแบบหลวมๆนะครับ ไล่อากาศออกนิดหน่อยนะครับ พักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะ คือขั้นตอนเนี้ยถ้าเราถ้าเราคลึงแน่นมากเนี่ยเขาก็จะใช้เวลากว่าจะคลายตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานขึ้น ได้แบบนี้นะครับ เราก็จะคลุมหน้า พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ โอเค ตอนนี้นะครับครบเวลานะครับ ถ้าใครมีแฮมก็ใช้แฮมก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นโบโลน่าแทน อันนี้เอามาตั้งทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะครับ ให้เขาแบบ ไม่มีความเย็นหลงเหลือและซับน้ำให้แห้งนะครับ อบในถาดกระดาษนะครับของ Star Product นะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูได้เลยนะครับ โอเค ขึ้นรูปจริงนะครับ ตัวนี้จะขึ้นรูปแบบง่ายมาก นะ ก็โรยแป้งกันติด นะครับ รีดไล่อากาศออก ทำให้เป็นกลมๆนะครับ จากนั้นพลิกกลับด้านครับ แล้วก็เอาตัวแฮมหรือว่าโบโลน่าของเราเนี่ยวางลงไปได้เลย จากนั้นก็ม้วนครับ ม้วน แล้วก็จับ ปลายสองข้างชนกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว scraper นะครับ หรือว่ามีดก็ได้นะครับ ตัด นะผมใช้ตัวที่เป็นสแตนเลสนะครับ เขาจะมีความคมมากกว่า ได้แบบนี้นะครับ ใส่ไว้ในถาด ทำจนครบนะครับ ผมจะพักไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับ ก็ผ่านไปครึ่งทางนะครับ ก็วอร์มเตาไฟที่ผมใช้อบหรือว่าวอร์มเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ครบเวลา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตัก ตัวไข่มายองเนสนะครับ อ่ะอันนี้ก็ขึ้นฟูมาโอเคแล้ว ความร้อนในเตาก็ได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็ตักไข่นะครับ ไข่มายองเนสของเราใส่ไว้ เอ่อจริงๆไข่นะครับ ถ้าจะให้ดีเนาะ ก็เอาไปหั่นก็ได้ครับ สับให้เป็นแบบแว่นๆก็จะละเอียดกว่า ตักไข่จนครบนะครับ ผมก็จะโรยหน้าด้วยชีสลงไป โรยนะครับ ชอบมากก็โรยมาก อบขนมปังเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันครับ อ่า โอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับ เอาขนมปังออกจากเตานะครับ แล้วก็วางบนตะแกรงนะครับ พักให้เย็นก่อน อืม น่ากินมาก โอเคครับ เดี๋ยวพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ตัวขนมปังไข่มายองเนส แล้วก็ชีสนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เรามาชิมอันนี้กันนะครับ ขนมปังนะครับ ผมใช้โบโลน่านะครับ แล้วก็ไข่มายองเนสนะครับ แล้วก็โรยด้วยชีสอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ จริงๆถ้ากินตอนร้อนๆเนี่ย ชีสด้านบนเนี่ยเขาก็จะยืดนะครับ แต่ตอนนี้เขาเย็นแล้วเนาะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันอืม มาครับ มาครับ อืม อืม โอ้ ตัวแป้งนุ่มมากนะครับ ขอชิ้นใหญ่แล้วกัน อืม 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 จากที่ชิมรสชาตินะครับ ตัวขนมปังเนี่ยนุ่ม นะครับ ส่วนตัวไส้นะครับ จะมีความเค็มแล้วก็นัวนะครับ จะ แตกต่างจากตัวข้าวโพดมายองเนสชีสนะครับ ข้าวโพดมายองเนสชีสเนี่ยจะมีความหวานมากกว่านะครับ แนะนำว่ามายองเนสที่ใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความหวานเป็นมายองเนสที่มีรสหวานก็จะดีกว่า ก็จะอร่อยกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยคือไม่หวานนะครับ นัวแล้วก็มีความเค็ม นะครับ จริงๆก็แล้วแต่ความชอบ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดู ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ อืม อืม